เอาฟ้าลั่นมาตีเล่นๆดีกว่า ไม่ได้หยิบมาใช้นานแล้ววันนี้ผมว่าน่าจะแห้ว มัน รู้เยอะนะหมายคนมาตกเยอะด้วยแล้วมันปลามันรู้ อยู่ที่โชคอยู่ที่ดวงนะฮะ นี่ ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะฟ้าลั่น เอาแล้วครับกัดแล้วครับ ยังอยู่เปล่าวะ ยังอยู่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  แล้วเอาไปแล้วลากแล้วลากแล้ว เอาเลยดีกว่า หมดสวนแม่งเลยดีกว่า โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โดนแล้ว อุ้ย มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ มีไซส์อยู่นะ โอ้โหโดนครับวันนี้โดนไอโดแล้วเว้ย ติดหญ้าติดหญ้าติดหญ้า เอาแล้วครับ โอ้โห ในที่สุดก็หามันเจอนะฮะ โอ้โห เปลี่ยนเหยื่อฟ้าลั่นทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ เปลี่ยนเป็นฟ้าลั่นนะฮะสองสามไม้โดนเลยฮะ เปลี่ยน action เหยื่อนะฮะ มันคงไม่เคยเจอนะ ก็ไซส์ก็ประมาณ 6 ขีดได้มั้ง6-7 ขีดนะฮะ นี่ เอาเรื่องครับผม ฟ้าลั่นเอาเรื่องนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันนะครับ